สวัสดีคร
ครับ
ับ ยินดีต้อนรับสู่ Paul's Selection ช่องของคนช่างเลือกพออยู่กับน้องแมนนะวันนี้ก็อยู่กับ
ครับผม
กันยาวๆหลายๆ EP วันนี้มาอยู่ที่บ้าน Kerosene
อ่า Kerosene นี่แบรนด์ของประเทศอะไรครับ
อเมริกาครับ
อเมริกา
เจ้าของเนี่ยเคยเป็นน่าจะเป็นยูทูบเบอร์มาก่อน
อืม
แล้วเป็นน่าจะเป็นช่างซ่อมรถ
อ่าฮะเลย
ช่างซ่อมรถแล้วเป็นยูทูบเบอร์น้ำหอมด้วยความที่ชอบก็เลยมาทำแบรนด์น้ำหอมของตัวเอง
อ่ะ โอ้โห
ก็เลยตั้งชื่อ Kerosene Kerosene เป็นน้ำมันชนิดหนึ่ง
อื ม อ่า
น้ำมัน Kerosene ก็เรามาดมตอนนี้พอมีบ้านเนี้ย จริงๆขวดใหญ่เนี่ยมี3ขวดแต่มีขวดจิ๋วๆเล็กๆที่เขา
อืม อีกเยอะใช่ไหม
ได้มาคือเวลาเราซื้อ ขวดเต็มมาเขาจะแถมขวดเล็กๆมา2 กลิ่น
อืม อ๋อ
จริงๆก็มีอยู่อีกเยอะเลยแต่ว่าวันนี้เวลาเรามีจำกัดในขออนุญาตดมแค่ 3 กลิ่นก่อน
อ่าเอาสามตัว
เริ่มจากตัวที่พอชอบที่สุด
อืม
ตัวนี้
Walk the sea
Walk the sea ใช่ไม่ค่อยมีคนพูดถึงเลยอ่ะ
ไม่มีเลยดีกว่า
ตัวนี้จริงๆโดนป้ายยาจากพี่น้ำนี่เป็นเพื่อนพี่เต่งอีกทีหนึ่งเป็นสหายชาวหอมจากสายใต้
<laughs> ผมยังไม่รู้เลยว่ามันมีด้วย อ่า อ๋อ อ่า
ใช่เขาก็ส่งตัวอย่างอะไรมาให้ดมกันช่วงหนึ่งแล้วพอดมตัวนี้บอกเฮ้ยรักมากชอบมาก
จริงเหรอ
กดเต็มราคาเต็มเลย แบรนด์เนี้ย ไม่มีช็อปที่ไทย
อืม
ไม่มีราคาตลาดเทา ด้วยไม่มีปล่อยก็คือมีแค่ราคาไปหิ้วมา
อืม แต่จะเห็นก็แค่ไม่อันเนี้ยไม่มีแน่ๆจะมีแค่สองตัวนี้
Follow กับ Followed
อืม
ed เริ่มจากตัวนี้ก่อนตัวนี้เป็นตัวที่เบาแล้วก็เป็นตัวที่เขาใช้ ambergris แท้ๆ
เหรอ แต่เดาว่ามีคาโลน ไหมนะ
Walk the sea ก็มีความเค็ม
<laughs> อู้ ดีจัง
คือ พอพี่พอได้ความไลแลกได้ความดอกไม้ขาวได้ความเค็มแบบแต่เค็มแบบดีๆไม่ใช่เค็มคาว
เออ เป็นดอกอะไรแหละ เหมือนแบบ เหมือนเดินอยู่ในทะเลจริงๆอะ เออดี
สะอาด
ใช่สะอาด
เหมือนไลแลกริมทะเล
อืม
ไลแลกที่เป็นดอกไม้สีม่วงนะครับ
ดีอะพี่ดี
เราพยายามหาความ ambergris ในนี้ ก็ไม่ได้รู้สึก
ไม่ได้รู้สึกว่า จะหนักขนาดนั้นอืม
ตัวนี้ performance ก็ดีสะอาด
เหมือนกลิ่นดอกไลแลก มีขนุนเหมือนไม่มีเลยอะ
ไม่รู้เลย คือบ้านนี้เป็นบ้านที่ไม่ปล่อยโน้ตไม่ปล่อยอะไรคือมีแค่
จริงเหรอ
story ที่มาที่ไป แล้วพูดถึงอย่างตัวเนี้ย Walk the sea คือ Walk the sea
มา63
by 63ก็อาจจะเป็นปีพศหรือปีสักอย่างซึ่งเขา
อืม
มีประสบการณ์ตรงนั้นเขาก็มา
อื
ตั้งขึ้นมาเป็น
ม
story แค่นั้น ขายด้วยกลิ่น
ดีโคตรดีดีมาก
ดี
มันมีความเบาๆมีความแหลกๆแล้วมันมีความเบาๆอะไรไม่รู้รองพื้นมันอยู่
แต่ตัวนี้บ้านเนี้ยที่ขายดีอย่าง
อืม
Unknown Pleasure
อ่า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 
ขนมที่ทุกคนก็บอกโอ้ยที่สุด
โคตรดี เขาเป็นช่างซ่อมรถแล้วเขาปรุงมาปรุงน้ำหอมเก่งขนาดนี้ได้ยังไงนะ
ใจรักอะ passion มันได้
เออเข้าใจเข้าใจนะแบบว่าบางทีเรารักในสิ่งนี้มากๆเราก็ทุ่มเท
และแต่ละคนก็มีแนวทางที่ทำของตัวเอง
อืม อืม
ซึ่ง ตัวนี้เป็นคนคนนี้เป็นเหมือนเป็น ครูพักรักจำ
อ่ะ
ก็ปรุงไปทำไป ไม่ได้มีผ่านการเรียนแบบเป็นเรื่องเป็นราวผ่านโรงเรียนอะไรที่เป็นระบบ
อืม
แต่ทำออกมาได้ดีมาก โอเคถัดมาเอาเริ่มจากตัวที่ทำให้ทุกคนรู้จักบ้านนี้คือ Follow
อืม
Follow เฉยๆกินกาแฟกาแฟดำ
กินกาแฟ เอสเปรสโซ่อเมริกาโน่อะไรอย่างเงี้ย จำได้ว่าโอ้โหสี
โอ้
เข้มมากเหมือนกาแฟจริงๆโอ้ my god กิน
อันนี้คือห้ามคว่ำนะ <laughs> เดี๋ยวโต๊ะเสีย คือสีได้กลิ่นฟุ้งออกมาแล้วนะ
<laughs> พูดอันนี้เลย อือหือ
กาแฟ
กินเหมือนโกปิโก้
ใช่ โกปิโก้กาแฟดำ
โอ้พลังทำลายล้างมันโคตรรุนแรงจริงๆนะมันไม่ต้องดมเลยซ้ำอะ <laughs> ไม่ต้องจ่อจมูกเลยวางไว้อย่างเงี้ย
เป็นกาแฟดำที่ดีที่สุด
อืม
ที่คือมันมีหลายแบรนด์ที่ทำออกมาเนาะแต่แบรนด์เนี้ยทำออกมาแล้ว แน่นทนลากยาว
อืม
แล้ว ไม่ถูกกลบถูกปนด้วยอื่นๆบางทีเอากุหลาบเข้ามา
อืม อ่า
เอาดอกไม้
นั่นกาแฟจริงๆอ่ะ
อันนี้กาแฟ just กาแฟ
โอ้โห
แค่นี้ก็ได้กลิ่นแล้ว
ฟุ้งกระจายแบบฟูฟูฟูมาก อืม เราตอนเราแบบเนี่ยผ่านลมอย่างเงี้ยมันมีความแบบ กาแฟนมนมหน่อยๆผมรู้สึกได้ถึงความนมนิดๆอืม แต่พอดมอย่างเงี้ย รู้สึกเป็นกาแฟ ใสๆ เป็นกาแฟคั่วเข้มที่แบบดริปออกมา คือมันไม่ใช่ช็อตเอสเปรสโซ่ที่สกัดออกมา อืม ผมชอบทานกาแฟ อืมผมก็จะแบบมันใสมันใสเกินกว่าที่จะเป็นกาแฟที่เป็นเอสเปรสโซ่อะ
อืม
มันเป็นเหมือนกาแฟดำ ในน้ำใสๆเออคั่วเข้มในน้ำใสๆแต่ก็ไม่ได้เข้มจนถึงไหม้อะมันเป็นกาแฟเหมือนคั่วกลาง
คั่วเข้มนะ
หอมมี
เนี่ยเวลาดม
อืมไม่ต้องดมลึก
พยายามดมผ่านๆ ถ้าดมปักลงไปนี่คือแบบตาย
<laughs> ตายแน่
โอเคแล้วตัวสุดท้ายอ๋อเดี๋ยว
ครับ
Follow เนี่ยเขาบอกว่าให้นึกถึงคนที่ ไปทำงานตอนเช้า
อืม
แล้วเราเดินตามกลิ่นกาแฟ
อ่า
ไปออฟฟิศไปทำงานเป็นตัวที่กลิ่นที่ทำให้เราแบบ wake up
อื
ตื่นขึ้นมาตอนเช้าๆได้
ม ใช่
ถัดมาตัวนี้ Follow เติม ed แปลว่ากลิ่นที่ถูกตาม
อ่า
คือเมื่อกี้เราเป็นคนที่ตามเขา
ตามเขาอันนี้เราเขาตามเรา
เขาตามเราหอมจนเขาเดินตามเรา
เราต้องตามเรา
ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ยุงตาลุงเซบาสเตียนบอกว่าฉันจะไม่ฉีดในห้องในสตูดิโอเด็ดขาด คือต้องไปฉีดข้างนอก
หรอ
เพราะว่า เอาแหละทีเดียว เพราะว่าทนมาก
ขนาดนั้นเลย
ฟุ้งมาก
ทนมาก
ตัวนี้ น้องบอยแฟนพี่เนาะเคยฉีดไปออฟฟิศแล้วเราก็ลืมเตือนเขาเรื่อง performance
อืม ว่า <laughs>
ฮีก็ฉีดไปแบบ 20-30 สเปรย์
โอ้โห
กลิ่นได้กลิ่นทั้งตึกที่ทำงานทั้งตึกที่ทำงาน 8 ชั้นได้กลิ่นหมด
<laughs>
แล้วก็กลิ่นอย่างอยู่ในลิฟต์เนี่ยอยู่ในลิฟต์ไป 2 สัปดาห์
ทิ้ง 2 สัปดาห์
คือฉีดบนตัวนะฉีดตั้งแต่บ้าน
โห โหดมาก
เนี่ยตอนนี้ฉีดในบ้านก็คิดว่าน่าจะอยู่ในเนี้ยเป็นสัปดาห์เหมือนกัน
อืม อื
ตัวนี้เป็นกาแฟผสม
ม
มีพวก nutty
กาแฟ
คาราเมล
กาแฟคาราเมลมัคคิอาโต้ โหหวานเจี๊ยบเลย
ซึ่งก็มี amber นะแต่เป็น
อืม
amber ที่ซ่อนเอาไว้ที่ทำให้ มันดีมาก มันกลมมาก แต่ก็พลังทำลายล้าง
ว้าว โหดมากมันมีแต่มันมีความหวานความหวานแล้วก็มีความขมของกาแฟแต่ว่ามัน blend ออกมาได้ดีมากเลยพี่
ความถั่วความ nutty แบบโอ้ยมันน่ากินนะดมแล้วน้ำลายไหล
เออ ผมแล้วเออ <laughs> จริงจริง ผมไม่หิวเลย
ก็เป็นอีกบ้านที่น่าสนใจสำหรับคนที่ชอบแนว performance
อืม
จริงๆ อย่างที่บอกเขามีออกมาหลายตัวมากนะครับ แต่ว่าเนื่องจาก หาดมไม่ได้ แล้วก็ หาซื้อค่อนข้างลำบาก
อืม
อย่างบินไปอเมริกาเองก็ไม่มี tax free ก็ราคาเต็มๆ
อ่าก็ต้องราคาเต็มเท่าไหร่อ่ะพี่คน
ใช่ ประมาณ 5,000 บวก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 
5,000 บาท ก็ประมาณ6,000
ไม่สิ 6,000 ไม่เกิน 6,500
อืม
สำหรับ 100 ml โอเคนะ
ไม่แพงนะอืมไม่แพงตอนแรกนึกว่าจะหมื่นด้วยซ้ำ
แล้วด้วย performance
อืม
แล้ว performance แบบนี้คือ ไม่ต้องห่วง
แต่ก็ไม่ได้บอกอะว่าเป็น EDP หรืออะไรเลยใช่ไหม
ไม่มี
เออไม่มี
แล้วไม่มีกล่อง
อินดี้โคตรๆอ๋อมาแค่นี้
บ้านนี้มีแค่ถุงผ้า แล้วก็มาแค่นี้ แล้วก็มีแบบ กระดาษผูกเรื่อง story มานิดนึง
แสดงว่าอันนี้ตอกมือเนี่ย ใช่ไหม
ใช่ใช่
มันจะไม่เท่ากันสักอันเลยแน่ๆเออ
ต่อทีละอัน
เปลี่ยนฟอนต์ซะด้วย
ใช่เป็นแผ่นทองเหลือง
อืม
แล้วเราก็ตอกลงไป
อันเนี้ยอาจจะเมียตอก <laughs> งานประณีตอันเนี้ยอาจจะผัวตอก
ใช่ มีความเท่ากัน มีความกระเด้ง
<laughs> มีความเบี้ยวไปเบี้ยวมา อันนี้เหมือนเขาเอาไม้บรรทัดวัดอะแล้วก็แบบ โบ๊ะทีละตัวแต่อันนี้แบบอยากตอกตอกอยากตอกตอก
อืม มีหลายกลิ่นจริงๆที่ดมแล้วชอบอย่าง Blackmail
อืม
ก็ชอบหรืออย่างตัวที่แบบ แปลออกมาคำแปลประมาณว่าไม่ฉันไม่ตามใครอะไรอย่างเงี้ยคือก็ดีแต่ว่า อย่างที่บอกพอเราเก็บมาถึงระดับหนึ่งหลายๆตัวหลายๆโน้ตมันเริ่มซ้ำ
อืม
labdanum เนี้ยอย่างก่อนหน้านี้เราดมของ เอทาริเบเดฮองเนาะเอลโดตอนนั้นแอด
อ่า
labdanum คือแบบสะอาดดี
อืม
ตัวอื่นอาจจะทำออกมาได้เป็นอีกเวอร์ชันของ labdanum แต่มันก็ยังเป็น
อืม
labdanum อย่างเงี้ยพี่ก็จะไม่ซื้อ
อืม อืม
แต่กาแฟเนี่ยบอกเลยอันนี้คือที่สุด
เออ
ที่สุดของกาแฟ
จริง
อย่าง lilac ก็ยังเป็น lilac ที่แบบ ไม่เค็ม คือแบบเค็มนิดๆไม่คาวเดี๋ยวจะมีเค็มแต่ไม่คาว
อืม ถ้าผมไม่ชอบคาโลนมันจะเวลาได้กลิ่นคาโลนก็จะเออ นี่เหมือนมันเขาไม่ได้ใช้คาโลนอะหรือมีแต่มันน้อยจนแบบ
หรืออามาจากคาโลจากอีกบริษัทหนึ่งที่เราไปดมกัน
เออโอ้ยนั้นโคตรดีเลยเออดีมาก
ทาคาซาโกะใช่ตอนนั้นไป train แล้วก็น้องน้องแม่ไปช่วยช่วยเป็น TA
ใช่
พี่ถามเขา MOQ ต่างๆเยอะมากไม่ไหว
อืม ไม่ไหวจริงๆ
สั่งทีหนึ่ง50กิโล
ใช่ใช่ใช่
จะมาทำอะไร
คือเขาก็ต้องแบบเขาขายบริษัทใหญ่อะ รายย่อยน่าจะเหนื่อย <laughs> ซื้อยังไงไหวอะ50 กิโล
ใช่ก็นั่นแหละพอเรามาดมอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้แต่ว่า
อืม
สารเดียวกันแต่คนละซอส
แต่หัวกินเขาดีมากๆจริงนะ
ก็จะไม่เหมือนกัน
ดมโอ้ my god ทำไมมันโอ้โห
วันนั้นเนาะ
อืม ฮัตชูรี่ฮัตชูรี่อินเดีย
ก็สะอาด
โห ดีมากเลยอะ
สะอาดมากๆใช่
พีชก็แบบโอ้โห
พยายามแล้วคือสำหรับตอนที่จะปรุงคอลเลกชันใหม่ๆเขาพยายามถามหาซอสต่างๆมาแต่ว่าปริมาณมันเกิน
อืม อืม เหนื่อย ใช่มันผมว่ามันโหดเกิน
ก็นั่นแหละ
<laughs> อืม
ก็เป็นข้อจำกัดของการปรุง
ใช่มันเป็นข้อจำกัดของการปรุง
ครับ
small batch ซะส่วนใหญ่ด้วยผมว่า มันเลยทำให้แบบบางทีเราทำน้ำหอมออกมาในราคาที่ถูกมากไม่ได้ บางคนจะมันจะชอบเอาเราไปเปรียบเทียบกับสเกลใหญ่ว่าสมมติอ่ะ5,000ซื้อชาแนลไม่ดีกว่าไหมเออทำไมต้องมาอันนี้มันคนละแบบกันอ่ะอืม
แค่ขวดนะก็ยากแล้วอย่างอันเนี้ย
ใช่ใช่
ต้องบอกว่า ขวดก็เฉยๆสเปรย์เนี่ยแย่เลยถึงขั้นแย่
อืม โคตรแย่
ถ้าเทียบกับอีอื่นๆที่เราเพิ่งเล่นกันมาเนาะอันนี้คือสเปรย์ไม่ดีเลย
<laughs> ใช่
ฝาก็แบบธรรมดาสุดฝาพลาสติกธรรมดา
อืม คือแบรนด์ไทยที่เรารู้จักอะ packaging คือแบบอลังการ มากหัวสเปรย์ดีมาก packaging ดีมากถ้าไปเทียบกับของแบบแบรนด์แพงๆคือแบบอะไรวะ แบบนี่ขวดละ20,000จริงๆเหรอเนี่ยหัวสเปรย์พุ่งออกมาอีกนิดนึงจะเป็นฉี่อยู่แล้วอะมันจะเป็นเส้นอยู่แล้วอะเออ
<laughs> จนสายแล้วใช่ นอนนอนนอน ก็ พวกนี้เราก็ใช้เป็น reference อย่างอันนี้คือพี่ใช้ครั้งสองครั้งนั่นเองก็จะเห็นว่าแทบจะไม่ลดลงเท่าไหร่เลย
อืม ไม่ลดเพราะว่ามันเยอะไม่ไหว
performance ก็
<laughs> นี่อันนี้เอออันนี้มีลูกเล่น
แน่นด้วย
นี่มีอะไรแปะข้างๆด้วยนั่นคืออะไร
ขวดสีนี้นะเป็นขวด limited จริงๆก็ไม่ได้อยากได้ขวด limited นะ
อืม
พอสั่งไปเราบอกเราอยากได้ขวดเนี้ยเขาส่งมานี่เอ้าได้ก็ตามนั้นเลือกไม่ได้อะ
อืม Walk the sea
ถ้าเพื่อนๆเคยดม จากบ้านนี้มีตัวไหนบ้างนะมีตัวไหนที่เคยลองดมลองมาแชร์กันดูหรือ
ครับ
follow หรือ follow พลานุภาพของเขาเป็นขนาดไหนก็ลองมาเล่าให้ฟัง
ใช่
เนาะแล้วก็เจอกัน
อยากฟังอยากฟัง
กับพอแล้วก็น้องแมนใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีคร
ครับผมสวัสดีครัับ
บ